ไม่มีอะไรพังเท่านั้นครับตอนนี้ I got school tomorrow, yeah. ตั้งใจเรียนนะ Where are you? I'm in Bangkok. Can you speak French? How can I speak French? Can you teach me? จะรอนะอีก2 ปีรับปริญญา ครับ จริงๆแล้วตั้งใจไว้แล้วว่ายังไงสิ้นปีนี้ก็น่าจะพยายามเต็มที่เพื่อที่จะ แบบให้เรียนต่อให้ได้อะไรเงี้ย ช่วงนี้ทำงานเยอะมันก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอยาก ตั้งใจทำงานแล้วกัน เพราะว่า ถ้าเราพลาดไปเราอาจจะกลับมาไม่ได้อีกอะไรเงี้ยI have class tomorrow, but what? You have to sleep now, okay? เอาละคนดูทำไม7,000แล้วอะ Subtitle, please. How? ทำไงอะ ทำได้ด้วยเหรอ ทำไม่ได้ ตอนนี้มีความคิดครับ อยากจะมาแชร์ให้ฟังกำลังมีแนว คือตอนนี้ช่วงนี้กำลังดูแลสุขภาพมาก ๆ เลยนะ คือแบบกินอาหารคุมหรืออะไรแบบเนี้ย ก็เลยมีแววว่ากะจะเปิดร้าน เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนร้านอะไรเล็กๆน้อยๆที่เป็นเกี่ยวกับทำอาหารเพื่อสุขภาพขึ้นมา เพราะผมรู้ว่าทุกคนน่ะเป็นคนไม่ค่อยชอบทานผักอยู่แล้วอ่ะแต่นะคือเข้าใจว่าเวลาที่เรากินอาหารคลีนหรือแบบว่าอยากดูแลสุขภาพเนี่ย อาหารไม่อร่อยอยู่แล้ว ถ้าจะเทียบกับพวกแบบโดนัทโรตีหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บิงซูอะไรเงี้ยแน่นอนว่าทุกคนชอบกิน ซึ่งผมเองก็ชอบ แต่คือในเมื่อตอนนี้เราตัดสินใจดูแลสุขภาพแล้วเราก็อาจจะกินมากไม่ค่อยได้ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยชอบกินอาหารแบบ ที่เป็นพวกแบบวีแกนหรือเป็นพวกผักเยอะๆอะไรเงี้ยผมก็เลย คิดว่าจะเปิดร้าน อาหารหรือว่าเครื่องดื่มอะไรอย่างงี้ที่มันเป็นเกี่ยวกับ healthy ที่มีที่คิดไว้นะอะไรอย่างงี้ที่คิดไว้เฉยๆอะไรเงี้ย ใช่ ยังไงก็ รอดูนะครับ ถ้าเกิดได้เปิดร้านแล้วยังไงก็ <laughs> ฝากไปอุดหนุนด้วยนะครับ <laughs> เขินจังเว้ย ติดตามมา3 ปีแล้วไม่มีโอกาสได้มาเจอเลยอยู่จังหวัดอะไรอะครับ ยอมคุมอาหารเลยเหรอ ก็จะอ่านคอมเมนต์ใช่กำลังนั่งอ่านคอมเมนต์อยู่ เพราะมันเลื่อนเร็วมากเลยอ่านไม่ทันไม่ใช่หรอก So many comments here, but I try to read all of it, okay? คือเวลาจะตอบคอมเมนต์หนึ่งอะมันลืมแล้วไงว่ามันพิมพ์ว่าอะไรอะไม่ใช่หรอก How is your Chinese lesson? I'll show you. ผมมีโอกาสได้เรียนภาษาจีนครับใช่ก็อยากฝึกไง สมมติถามมา吃饭了吗แต่นี่บอกว่านี่ยังไม่ได้กินข้าวน่าจะเป็น还没吃饭ใช่ปะ还没吃饭不太饿了不太饿แปลว่ายังไม่ค่อยหิวข้าว นี่แหละอะไรประมาณนี้แหละ สมมติอะ ยุ่งไหม你忙吗ใช่ไหมไม่รู้นะกำลังฝึกอยู่ฮะ你忙吗หิวตอนนี้เหรอครับ ถ้าเกิดหิวข้าวนะครับ กินข้าวได้นะ แต่ต้องเว้น 2-3 ชั่วโมงแล้วค่อยนอนนะครับ ไม่งั้นจะเป็นกรดไหลย้อนได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอะเป็นกรดไหลย้อนรู้สึกได้นะ มันแบบมันท้องอืดอะบางทีกินข้าวไม่ค่อยตรงเวลาไงก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้พยายามแบบกินข้าวให้ตรงเวลาเพราะท้องมันอืดอะเราแบบ บางทีเรายุ่งมากเราไม่มีเวลากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ต้องห่วงนะทุกคนผมสุขภาพโอเคหมายถึงแบบใน part การกินอะไรถึงแม้ผมจะดูผอมลงหรือผมอาจจะดู lean แต่ว่าผมเรื่องโภชนาการหรือว่าการทานอาหารผมนี่คือผม ดูแลดีมากๆเลยครับ พูดเหนือให้ฟังพูดเหนือไม่เป็นนะ อะไรครับงูหันเป็นพิษเหรอโอ้ยกินอะไรเข้าไปล่ะ ช่วงนี้คนไม่สบายบ่อยนะอาทิตย์ก่อนก็ผมเป็นเกือบ2อาทิตย์แหละเป็นทอนซิลอักเสบ2อาทิตย์ก่อนเป็นทอนซิลอักเสบใช่ เข้าโรงพยาบาลเลยแต่ว่าก็ไม่ได้ลงอะไรมากแต่ว่าเป็นทอนซิลอักเสบพักผ่อนน้อย เดี๋ยวถ้าเกิด บ้านไปอยู่บ้านแล้วเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวพาร์เกอร์มาเดี๋ยวจะมาไลฟ์ IG เลยไลฟ์ IG เล่นกับพาร์เกอร์โชว์ทุกคนเลยดีไหมเรายอมก็ได้เรายอมแบบไลฟ์ IG ก็ได้ถ้าเกิดพาร์เกอร์มาแล้วนะ เดี๋ยวไปนอนก่อนนะสวัสดีครับ Can you say xin chào xin chào พูดใต้บอกเป็นนะฮะพูดเป็นแต่อีสาน Can you speak Indonesia Apa kabar aku cinta kamu เจอกันครับ speak นะ speak ไปแล้ว How's your day? Yeah, my day is really good. Show me a heart, a heart อ่ะอ่ะอ่ะ พรุ่งนี้ไม่ได้ถ่ายฮะ พาร์เกอร์ตอนนี้ประมาณ2 เดือนนิดๆนะครับเสียดายจังเลยต้องไปหาอยู่เรื่อยๆนะเสียดายที่ไม่ได้มีไม่ค่อยได้เล่นตอนเด็กๆเยอะแต่ไม่เป็นไร คือเราแบบเราเพิ่มอย่างนี้แหละพอเราไปเลือกพาร์เกอร์มาแล้วอะมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราไม่อยากได้หมาตัวอื่นหมายถึงแบบ คือตอนเราไปฟาร์มแล้วเราเจอพาร์เกอร์อย่างเงี้ยมันมาหาเราแล้วมันนอนอยู่ตรงเนี้ยมันนอนอยู่ตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยจะเอาตัวเนี้ยแต่แบบคือแบบตอนแรกคือคุยกับแม่ว่าเราอาจจะรอล็อตใหม่ที่มันอาจจะคลอดช่วงเดือนนี้เพื่อมันจะได้แบบใหม่เลยแต่พอเราไปเจอพาร์เกอร์ตอนนั้นเรารู้สึกว่า เราจะเอาตัวเนี้ยเออแล้วคือถึงแม้มันจะโตแล้วอะแต่เราก็รู้สึกว่าก็จะเอาตัวนี้อยู่ดีอะมันเหมือนกับว่ามันชอบตัวนี้ไปแล้วแล้วมันถูกโฉลกไปแล้วคือไม่อยากเปลี่ยนอะรักแบบมันเหมือนกับมันเป็น first impression ที่ดีอะไรเงี้ยแล้วมั่นใจมากเลยว่าถ้าเกิดแบบ มันมาอยู่บ้านแล้วก็น่าจะรักมันมากๆอะครับ อย่างที่บอกอะ เลี้ยงหมาไม่ต้องมีแฟนก็ได้เนาะ <laughs> ใช่พาร์เกอร์ตัวใหญ่ขึ้นอยู่แล้ว ขอบคุณครับ เพลงวันเกิดเธอร้องดีมากครับ ขอบคุณครับ จริง ๆ แล้ว เพลงเพราะจริงๆเอาตรง เนาะ หูแดงเนี่ยผมบอกแล้วว่าผมมาหูแดงเป็นแบบเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วอะมันไม่ได้เป็นเพราะเขินนะถ้าเกิดเขินแล้วเหงื่อจะออกแล้วกันเอาทำมา พาร์เกอร์มา เนี่ยผมอะ จะเล่าเรื่องเล่าอะไรให้ฟังเอาตรงๆนะ ทำงานมา3-4 ปีละ ยัง เขินทุกครั้งและตื่นเต้นทุกครั้งเวลาเจอแฟนคลับนะคือผมอะ พยายามแล้วคืออย่างนี้แรกๆที่ผมเข้าวงการเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพราะผมไม่อยากเจอแฟนคลับนะแต่ผมแค่แบบ เขินว่ะแบบถ้าทุกคนลองสังเกตดูในอีเวนต์อย่างเงี้ยเวลาไปหาทุกคนอะ ผมจะแบบ ไม่ค่อยกล้าสบตานานเท่าไหร่คืออ่ะมันจะเป็น feel แบบสมมติเวลาคนมองแน่นอนว่าเวลาผมไปทุกคนแบบจะ bye bye ผมอยากเจอผมแต่ผมจะเป็น feel แบบมองไปแล้วก็เอ๊ะแล้วเวลากล้องถ่ายเราอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็อยากโพสให้นะแต่บางทีมันรู้สึกแบบเออมันเขินจังวะแบบไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะฮะคือ เข้าใจว่าทุกคนอะ รู้สึกเขินแล้วมือสั่นเวลามาเจอเราแบบ vibrate อะที่บอกอะ แต่ผมอะ ก็เขินเหมือนกันนะจริงๆมันอารมณ์แบบเวลาเราขึ้นงานเนี่ยเราต้องตื่นเต้นอยู่แล้วถูกป่ะเออทุกคนตื่นเต้นเจอผมเขินผมก็เขินมันที่เจอทุกคนนะแต่เอาเป็นว่า มีความสุขนะฮะที่เวลาคนแบบมาหากันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาเล่นมุกจีบนี่คือแบบ เราก็ไม่รู้ว่า เราจะต้องตอบยังไง เก็ตปะคือแบบไม่ใช่ว่าจีบเราจะแบบเออทำไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆ กำลังอ่านคอมเมนต์อยู่นะครับ Happy Birthday ฮะ ผมรอบทเดย์นะถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง จริงๆถ่ายทำมันก็ค่อนข้าง เหนื่อยแต่ว่าไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นพูดเลยว่าล่าสุดก็ก่อนหน้านี้เราไปถ่าย location ที่เป็นบ้านของโอโซนบ้านของพี่กันในเรื่องก็รู้สึกว่าจำได้เลยว่าเข้ากับพี่กันแทบทุกซีนเลยเพราะมันคือบ้านของเราสองคนก็จริงๆแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าแบบตอนแรกเราค่อนข้างตื่นเต้นมากๆเพราะว่าพี่กันแบบ เก่งอ่ะจริงๆเก่งมากอยู่แล้วคือทุกคนก็รู้แล้วว่าพี่กันในเรื่องการแสดงคือแบบเก่งมากๆเราก็จะกดดันไงแต่พอเรามีโอกาสได้ลองเข้าซีนเนี่ยรู้สึกว่าเราโคตรสบายใจเลยครับเพราะว่าเหมือนกับว่าพี่กันส่งดีมากด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอินกับตัวละครเวลาเราเล่นกับพี่กันอะไรอย่างเงี้ยแบบ พี่กันน่ารักมากๆเลยครับ ใช่ ก็จริงๆแล้วอยากให้ทุกคนรอดูรอติดตามนะ เข้าใจว่ามันจะเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างดราม่าแล้วคือคนไทยอ่ะ เราจะไม่ค่อยชอบดูหนังดราม่ากันผมก็ไม่ค่อยชอบดูหนังดราม่า get ไหมแต่เราก็จะชอบคือเราดูคือเราก็จะแบบร้องไห้ไงเวลาเราดูหนังดราม่าอะไรเงี้ยแต่ก็ ทุกคนตั้งใจทำมากๆนะครับยังไงก็ ฝากด้วยนะครับผมรวมถึง inter fan ด้วยนะครับผม สำหรับ Leap Day นะฮะทั้งดิวทั้งป่านเองก็ตั้งใจมากๆเหมือนกันเพราะอยากให้แบบผลงานออกมาดีอย่างน้อยผมก็ อยากตั้งใจทำให้มันแบบ ให้มันดูต่างออกไปแล้วกันใช่ ฝากด้วยนะครับ ส่วนถามช่วงนี้ดูซีรีส์เรื่องอะไรช่วงนี้กำลังดูซีรีส์เกาหลีเรื่อง Queen of Tears อยู่คือมันจบไปนานแล้วใช่มันอาจจะเหมือนกับว่า จบไปนานแล้วแต่ผมแค่เพิ่งกลับมาดูคือตอนแรกเราเคยดูตอนหนึ่งค้างไว้อะไรตอนนี้ก็เริ่มดูถึงตอนที่3แล้ว ครับ น่ารักมากเลยอ่ะคอกี้ จริงๆมาไลฟ์บ่อยก็กลัวคนเบื่อนะแต่ผมแค่เหงาเฉยๆผมไม่รู้ว่าผมต้องคุยกับใครอะตอนเนี้ยผมก็เลย มาคุยกับทุกคน แง่ ส่วนตอนนี้ก็เห็นมีคนถามเยอะมากเลยว่าเอ๊ะแบบเป็นแม่ได้ไหมจริงๆแล้วเปลี่ยนละโตแล้ว เป็นไม่เป็นหมามีก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปคุยกับจุงเลยว่าแบบว่าแบบเพื่อนไม่ต้องเป็นหมาหมูแล้วนะนี่ตอนนี้กูโตแล้ว <laughs> เป็นแม่ไม่ได้ก็เป็นแฟนก็ได้ครับผม สปอย GMM 25เหรอครับ ก็ไม่มีอะไรนะ เพราะว่าต้องเรียนหนังสือไงโอ้ขอบคุณสำหรับแว่นตาและหมวกที่เท่ขนาดนี้เป็นผมอะ รู้ตัวไหมว่าหล่อขึ้น ก็รู้นะ เอาล่ะตอบอย่างนี้เลยนี่เป็นไงล่ะอย่าหมั่นไส้กันเลยนะ คือแบบเวลาคนมาพูดว่าแบบดูหล่อขึ้นไม่รู้ต้องตอบยังไงเราก็จะแบบเงียบๆอ่ะขอบคุณครับแต่นี่มาพูดกันเยอะเหลือเกินก็ รู้แล้วนะโถเอ้ย เป็นเพราะว่าผมคุมอาหารเนี่ยฮะเป็นไงล่ะทุกคน ผลของการที่เราคุมอาหารอะกับการแบบออกกำลังกายเนี่ยมันทำให้เราเป็นแบบนี้นะพูดตรงๆเลย แนะนำครับ คือทุกคนอาจน่ารักอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวถ้าเราออกกำลังกายเราจะยิ่งสวยและน่ารักด้วยนะ กี่โมงแล้วครับ What time is it right now? 5 ทุ่ม 10พี่อยากลองแสดงเป็นธงเสือจริงๆอยากลองเล่นเป็น red flag นะ ใช่ไหมมันคือธงแบบนั้นใช่ไหมคือ green flag ก็คือเป็นแบบเหมือนแบบเป็นคนอบอุ่นใช่ไหม red flag ก็คือแบบเป็นแบบ bad boy อะไรอย่างงี้ใช่ปะจริงๆถ้ามีโอกาสอยากเล่นเป็นแบบ เป็น red flag ที่เป็น red flag ตอนแรกแล้วก็กลายมาเป็น green flag เข้าใจไหมเป็นแบบ feel เหมือนเป็น bad boy แรกๆแล้วก็อยู่ดีๆมาก็กลายเป็น good boy อะไรอย่างเงี้ย แบบ feel แบบเป็น good boy เพราะเธอประมาณนี้ ที่หน้าแข่งว่ายน้ำเหรอครับโอ้สู้ๆนะฮะ แนะนำการออกกำลังกายเริ่มแรกนะครับอย่างแรกเลยสร้าง passion ในตัวเองครับ ตากี่ชั้นแล้วครับสองชั้นหลบในฮะ passion เหรอครับ passion ผมอะครับ ไม่มีนะช่วงนี้เต้นบ้างครับ เอาละ ไปดีกว่า นะจ๊ะ ตั้งใจเรียนนะครับทุกคนตั้งใจทำงานนะครับอันนี้ไปจริงไปแบบ ไม่แกล้งด้วยอะ ไง คิดว่าจะลงไลฟ์แบบแกล้งทุกครั้งใช่ไหม ไม่ครั้งนี้ไปจริง Good night everyone okay good night นะครับ It's the fans good night bye bye.